สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Last of Us ซีซั่นสอง Part ห้า กันเลยค่ะ มาอยู่กับแอลลี่นะ โจแอลจากไปแล้ว เศร้าอ่ะ
I want to stop at his house before we leave. I just have to pick something up.
เราต้องไปเอาของที่บ้านโจแอลนะ
Horses. Looks like Tommy took one. Now Maria's got the stables locked down.
<sighs> Fucking Tommy. We'll figure something else out on the way. A car or a horse or something.
Okay.
This makes getting to Seattle a lot harder.
Then it's gonna be harder.
You can still change your mind, you know.
I know.
Just don't want you to feel like you have to.
Ellie. You go. I go. End of story.
ว้าว ดีน่าเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอ่ะ
You need to get your backpack.
I hid it by the east gates. I figured we'd want to slip out that way.
อืม จริงๆ ตอนแรกก็ไม่น่าเกิดขึ้นเลยอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อฮะว่าเป็นอย่างนี้อ่ะ ดูดิ มีดอกไม้หน้าบ้านของโจแอลด้วยนะคะ อย่างเศร้าอ่ะ มันไม่น่าจะเร็วเกินไปเปล่า ที่โจแอลมาตายในเอ่อภาคสองอ่ะ โหยดูสั่นเลย
Hey. What do you need? Oh, I can go get it.
I wanna do it.
Okay.
I'm okay. Come on.
I'll hang out down here.
Thanks.
คือมันควรที่จะเกิดขึ้นตอนใกล้จบหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดโจเอลจะตายนะ เอาดีๆ เอาจริงๆอ่ะ นี่มาตายตอนแรกเลยเหรอ แบบ คือมันเร็วเกินไปปะ ถ้าเกิดว่าภาคแรกอ่ะ ใครได้ดูนะ ก็จะแบบติดกับโจเอลมากไปใช่ไหมภาคหนึ่งอ่ะ คือมันต้องมีอะไรแน่ๆ ในระหว่างที่โจเอลทำอะไรอะ แต่เราไม่รู้ไง ในกรณีเนี้ยมันมีคือเรียกว่าแอบบี้อะ มาฆ่าโจเอลในภาคเนี้ย ก็แสดงว่าภาคที่แล้วอะมันต้องมีอะไรนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะเกิดขึ้นแบบนั้นทำไม แล้วคือ คือ คือแบบเราเล่นเองเนี่ย เราแบบ จะมีความรู้สึกแบบผูกพันกับ กับโจเอลป่ะ ภาคหนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วโจเอลมาโดนฆ่าด้วยภาคสอง แล้วเราต้องแบบ มาเล่นเป็นตัวแอบบี้ป่ะ ที่ฆ่าโจเอลอะไรเงี้ย แล้วไม่จริงๆมันฆ่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาว่าแต่ว่า มันเร็วไปเปล่าอ่ะ คือ คือมันเพิ่งจะเล่นได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ เออ ถ้าเกิดตอนใกล้จบอ่ะ โจเอลตายอ่ะ เราก็ไม่ว่า คือผ้าตายหรือสู้ตายอะไรเงี้ย เราก็ยังอยากจะเล่นโจเอลอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ เราต้องมาเล่นแอบบี้แทนใช่ปะ หรือตัวใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ยดูดิอย่างเศร้าเสื้อของโจเอลอะ สูดกลิ่นหน่อย อืม เป็นครั้งสุดท้ายนะที่มีกลิ่นเขา หลังจากนั้นก็ คือเรียกว่าอะไรอะ แอลลี่ผูกพันมากับโจแอล แล้วก็มีครอบครัวคนเดียวก็คือโจแอลนะ แบบเราต้องมาเสียไปอะไรอย่างเงี้ย เหลือแอลลี่อยู่คนเดียว แต่ประเด็นภาคหนึ่งอะ ที่ที่ เรียกว่าอะไรอะโจแอลช่วยแอลลี่ไม่ให้ถูกเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรอะหมอจับไป เฮ้ยใครมานู่นอะ เรียกว่าจับไปเพราะว่าแอลลี่ต้านเชื้อได้นะ จากไวรัสอะ โดนกัดเราไม่เป็นไรอะ แต่คือประเด็นนี้มันก็มาอยู่กับภาคสองนะ เดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เพราะจริงๆแล้ว มันเศร้าใจไปอะที่โจแอนมาตายเลยอย่างเร็วอะเออมีปืนด้วย เหมือนจะรู้อะอะไรเตรียมพร้อมไว้ให้แอลลี่ปะ คือมันเร็วไปอะเรียกว่าอะไรอะถ้าแอบบี้
Everything okay?
Yeah, it's just... Come on.
ถ้าอย่างที่เห็นอะแอบบี้เอ่อฆ่าโจเอลเพราะว่าเพราะอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการแก้แค้นคือโอเคนะ
Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her.
อืม
Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed.
He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers.
I wish I could.
You gonna try to lock me up?
I'd prefer that you stay.
That's not gonna fucking happen.
I'd prefer that you stay, but I know you better. You going with her?
Yeah.
So you're just gonna sneak out of here. Hmm?
Yeah.
On foot?
Yeah.
I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo, too.
Thank you, Maria.
Just, uh, do me a favor and bring my dumbass husband home in one piece, please.
Of course.
All right. Get going. You're, you're losing light.
อันนี้มาเรียเป็นแฟนทอมมี่นะ โอ้โห แน่นอนห้ามแอลลี่ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะยังไงก็ต้องออกไปตามล่าคนที่ฆ่าโจเอลอยู่แล้วนะคะ มันต้องมีการแก้แค้นเกิดขึ้นนะ คือใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคหนึ่งไปหาดูเอาเลยนะว่ามันเป็นยังไง เอาเป็นว่าคือจริงๆแล้วอ่ะโจเอลอ่ะ
This
ช่วยแอบบี้ไว้นะ ทำไมแอบบี้ทำแบบนี้
Joel couldn't get to his gun.
Jeez. Were you Scared?
Well, I, I didn't even think. I just... I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face.
How old were you?
fourteen. How old were you when you first killed someone?
We talking infected?
No. Fully conscious, non-fungal person.
Ten?
Wow. What happened?
Guy was coming at my mom. I stabbed him.
Shit. You got me beat.
Yeah, I'm a real badass. So how lost are we?
Uh, we're not.
Uh-huh.
Hey, have a little faith.
What about those crazy cannibals you said you and Joel ran into? They came after you guys once. Maybe these W L Fs are connected to them.
No. It didn't seem like the same group.
Maybe those black market smugglers back in Boston?
Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing.
Okay.
At least until we find out more information.
อืม คืองานนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีการแก้แค้นแล้วก็แบบมีเดือดอ่ะ คือโจแอลได้แบบจากไปนะ แอลลี่ก็คงจะไม่ยอมนะ ไม่มีการเลิกลาจนกว่าจะได้แก้แค้นนะ บอกเลยนะคะว่าหัวใจสลายนะ กับภาคนี้ คืออย่างน้อยก็มีดีน่านะ ที่เป็นเพื่อนยังอยู่ เพราะว่าแอลลี่ไม่มีใครนะ อย่างที่บอกอะ่ะ
Cars.
Yeah, we're getting close. Start keeping an eye out.
Got it.
อืม อันนี้เออเราต้องตามโจแอล เอ้ยไม่ใช่ ทอมบี้ไปนะ ทอม ทอมบี้อะไร ทอมมี่สิ ทอมบี้ก็มา คือเรียกว่าอะไรอ่ะ แฟนมาเรียนะ ก็มาบอกว่า ทอมมี่ไปคนเดียวนะ ออกไปตามล่า แอบบี้นะ คนที่ฆ่าโจแอลนั่นเอง แต่ไปคนเดียวอ่ะ ก็เหมือนกับไปฆ่าตัวเองชัดๆเลย คือแอลลี่เราต้องไปด้วยนะ ก็หวังว่าคงจะเจอกันครึ่ง
Here we go.
ทางหรืออะไรเงี้ย
Guess I was wrong. Turns out you do know where you're going.
เอาดีๆมันก็ไม่น่าจะฆ่ากันอะแล้วดูดิโอ้โหธรรมชาติสวยมากเลย มันใกล้จะถึงเวลาแล้วอะธรรมชาติมาทุกอย่างมาหมดแต่มันก็ยัง เรียกว่าอะไรอะยังอยู่ที่จิตใจของคนนะ ว่ามันยังก็ยังป่าเถื่อนกันอยู่แบบแค้นกันอยู่ คือ เรียกว่าตั้งแต่มันเดือดตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าธรรมชาติตอนเนี้ยให้เปรียบเทียบกับภาคหนึ่งอะ ภาคหนึ่งก็ยังมีซอมบี้เยอะแล้วก็แบบเมืองแบบ
Yeah.
แบบดูดูแบบแห้งแล้ง ไม่มีอะไรเลย แต่ภาคสองดูแบบจะธรรมชาติมากขึ้นซอมบี้ก็น้อยลง แต่ว่าคนก็อาจจะแบบโหดร้ายมากขึ้นอะไรเงี้ยเอาดีๆก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอะ อืมเราก็ต้องหาของไปเรื่อยๆนะ
Yes.
เผื่อจะเจออะไรดีๆที่แบบ ทำให้เราแบบไอ้นี่ได้บ้างอะไรเงี้ยใช่ปะ โอเค พูดถึงแล้วถ้าเกิดว่า แอบบี้เจอแอลลี่แล้วเนี่ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันภาคจบแล้วกันนะ โอเคได้แผนที่แล้ว อืม เดี๋ยวเราก็รู้นะว่าแผนที่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ น่าสนใจน่าสนใจ อย่างน้อยๆก็มีอะไรอะที่บอกทิศทางเนาะ โอเค เอาเป็นว่า เรามาอยู่ในเมืองนะ ประเด็นคือว่าจะไปหาที่ไหนเพราะว่าแอบบี้แม่ง ไปไกลถึงไหนแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
Anything good in there? Well, that's something.
จะไปหาที่ไหนอ่ะ แต่รู้สึกเหมือนแอลลี่จะรู้นะว่าแอบบี้อยู่ไหน เราไม่รู้ว่าตอนที่เราไอตอนแรกอะที่แอบบี้ฆ่าโจแอลอะพวกเขาก็เยอะอยู่นะ มีทั้งอาวุธมีทั้งอะไรพวกเนี้ย
Sure seems quiet.
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
Yeah. Think about how well we hide our lookouts.
I know. That's what scares me.
ไปต่อกันเลยครับ
Whoa.
โอ้โหดูดิ
Yep. Watch the high spots.
W L F. Trespassers killed on sight. That's friendly. At least we know we're in the right place.
Where is everyone?
They put up this sign. It means there's gotta be a way in.
คือต้องจดเอาไว้ก่อนนะ เพื่อความชัวร์อะไรเงี้ย ไปต่อเลย ยังไงก็เข้าไม่ได้นะ เราก็ลองหาทางอื่นเข้าแล้วกัน
Looks like there's some cracks up there. In the wall, up above.
ประเด็น คือเข้าทางไหนอะ
You see it?
อ๋อ
Yeah.
ต้องไปฝั่งนู้นนะ
Not sure how we get up there, though.
อืม จะไปยังไงอะ เดี๋ยวหาของแป๊บนึงเนาะ ว่าเผื่อจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อืม เมื่อกี้เราเจอไอ้นี่แล้วนะ แผนที่แล้วอะ ก็มาดูกันเผื่อจะเจออะไร ไม่มีประเด็นเนี่ยทำให้เครียดอะ คือเปิดแกะมาแล้วไม่มีอะไรเลย ฮัลโหล คุณจะมีให้เปิดทำไมเนี่ย ไม่มี <laughs> เสียเวลาหาไหมเนี่ย อันนี้อะไรเหรอ ไปที่ประตู อ๋อ ไม่มีคนอยู่อ่ะตอนเนี้ย แต่อย่างว่าถ้าไม่ฉลาดพอสงสัยเปิดยากอยู่ ประเด็นแน่ๆ คือตอนนี้เรามีไอ้นี่นะ กระสุนน้อยมาก แล้วก็ธนูก็น้อย อันนี้อะไรเอ่ย อืม อือหือ
Anything good in there?
ไม่มี ของอ่ะ
Pretty picked over.
โอเค ไปต่อ
Are these cages?
มีอะไรไหม
Holding cells. Soldiers had them in Boston, too.
อ่า ไปเลย โอเค เราไปฝั่งนู้นกัน คือคงปีนไปคนเดียวไม่ได้อะ ต้องดีน่ามาด้วย ทำไมทอมมี่มาทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ คิดว่าคงไปทางอื่นมั้ง เนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ
Dina, help me up here.
ขึ้นไม่ได้ด้วย โอเค
I'll keep an eye out.
โอเค
Just see if you can get the gate open from the other side.
ขึ้นได้ละ
Sounds good.
โอเค เดี๋ยวขอจบแพทนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดซับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ แล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะ สวัสดีค่ะ